โอาใายคลิปอ oh, ีหยังจะบายดีปลาลูกนะดิ้งดิ้งใช่ถูกไหมโบ่บโบเลือกินสิค่่อยหอาบ้ามันอะไรนะมันหาไปกินโดดมันบ่ดแสบมันต้องหาไปไว้ค้างมันจึงแสบค้างไงขี่ตรงขี่เท้ามันออกเมือนี้ออกมาหน้าพี่น้อง มาเบิ่งไอดอนเพ่ยกระลังโอ้ยดูกบูเลยตัดเข่ามือแรกก็เลยให้หนึ่งบายดีพี่น้องตัดเข่ามือแรกจะบายดีเข่ากระเดิ่มซุกแล้วนาะพี่น้องเดิ่มซุกแล้วบายนั่นมันจะเหนื่อยเข่ามันจะโตซุกโตนี่มันเริ่มซุกกันรลายเลย ซุกกะแบบว่าสิตัดเบิดก็คือจังบุท่านระซุกนะบ่ลงนะำดุกน้ำคิงนะบรพาน้องโลกน้ำนะเฮ้ยมายามได้พระแต่น้องดวงน้ำเนี่ยนี่ได้แม่กุจังบุญยักอันนี้พามะมาพี่มาพี่มาพี่โอ้มาซองโตมันใหญ่แหงแล้วเชวนผักจะมาเปิดอันนั้นสชิญฝากบอกคำสีเดี๋มาเนาะเดือเห็ดสชิญฝากไหวเซย์นะ บ้าพระคอมปอมเลยเนาะผักเซ่อพี่น้องไม่เอ็นมองคอมออกมาเดี๋ยวบุญสวงเพื่อนาะมือนกำมือบุญสวงเพื่อปากเซ่พี่น้องป้าพี่น้องข่าวไอ้ดอนงามงามในปีนี้กูซเสือบลายคูให้กูคั้นเลยนะยี่ดุมมากงามกี่แนี่ยนี่บ่เฮย ยาเด้อยาเด้อเบิ้งปวดเนาะพอได้ผูกงวใส่พร้อมเนาะไข่แต่วันมีเพื่อนในช่วงนี้นะตัดเตาเพื่อนยะยะ ไปใชไปใช้่ชาพี่ยังมาพอไปตัดเขา่ามันเนี่ยฮะเออปีนร่างกายไ้ปีนไม่ปีนรา่างกายไม่ดูะปีนเนี่ยอะไรฮะปีดร่างกายให้แม่เบิ้งเิดิงดดิงปีนร่างกายให้แม่เบิ้งเบิ้งโอเคหนึ่งสองา,อา เดี๋ยวพงพอเป่าให้ตึงใสตึนี่บ่เกดก้นบอะปีนไหมปีนไหมอะปีนนั่งกาไหมเอาจะอัน้มากเดินดินนะยูยันกรดินทะดินไม่เนนอยู่นะไปไปพงพอตัดข่าวปไปไปพงพอตัดข่าวปะไปไป ไม่คะแนนท่เลางงัวไนะงัวแม่งัวแม่ลาโดไฟนี่ละลาโดนไฟนี่โมนี่นี่โดนไฟขนดนี่โดนโดจักได้จ้ะ พ่อสิขีเขาอะไรได้รถจักรกันพ่อสิขี้เพิ่งก็บรรทัดเม่รถแม่ได้พ่อต้องยืมเอาจังไลยขี้พี่น้องเลยจะเป็นไรมากแต่ไสนี่เอาให้นี่จักรตาดเด้อไอ้บอลเอ้ยคือจังมันมาทันอยากสุกมันสิ้ แต่มันสีอันนี้เพราะว่มันยังเคียวอยู่พอเจอเนี่ยอันนี้กระตัดเด้อฉลายมันเลยเออหัวกินนะเนี่ยมันทำวัฒนเกอร์กรสิตัดโอ้เฉลา่ยมันก็ยังไหลวงทีห่วงมันักใไง่บหญ่นึง ไปให้งูอาจจะนะกกินเพื่อนก็ได้เข่าก็จะกินแตมแม่บานนีเน้อพี่น่อ อยี๋ยวบุญเดี๋ยวทิ้นละวกระเดิมทัดเขาตัดนะ้ำต <c oughs> ัดเขาเกี่ยวเขาค่นเขาและบัตเริ่มเข้าสู่อาชีพเริ่มจะพิการเกี่ยวเขาดำนะน,นี้อาชีพเย้ะ <c oughs> แฟนตัปมึงสานี่บอกมึงที่ให้นี่งัวกินเบิดไปด้วยแต่จะได้งัวตัวเองนี่แหะโมเป็นงัวไฟแล้วมันดูดออกมาในสวนที่โบโกนบริยูนะฮะว่ายังไม่ให้กำลังใจพอปอนโอ้พ่อซูซู่บอกไหมอือบอกซู่ซูนีเนาะ ข้างในพ่อได้นี่นะเอ้อไปไปสไส<ป>ข้าวปีนี้งามคักแม่จะอายดอนเพิ่นเบิง่งเนาะพี่น้องน้ํคินก็บ่ค่อยไ,ได้ออกมาดอ,อกเพราะว่าเพิ่นบ่ใหอ้ออกมานะนก็คนหลาย่ก็ออกมาก็บ่พอสิได้เฮ็ดอีหยังหรอกออกมาแต่ยามแบบ บางมันอยากเบิงน้อยนึงแต่ว่าเฟินนี <lent ceu> ่เป็นคนดูแลพึ่งเหตุเองเพึ่นเบิดนะบาเลยย่ากบลูกับเมียบาเลยซพ่อมาบาเลยบอกให้ออกมากพ่อมีดองเห็ดเองเบิดอียังกันมาเลยให้ดูใครเมียถูกนำพ่อยางไอรอนมีนยังเป็นแคเห็ดเองเพิ่นบาเลยชนนนำดูกับเมีย ออกมากกะออกบออกมากกเดีวดูนีอันนี้บริบบบบบบบ้บบบานะเบบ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 บหบบบบบวดบบบบบบนกบบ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 หบออกลูกสาวเพบบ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 บไปบบบไบบบบบออ โดินไปไปโดดร่องโดดนี่ไปแล้วดังหนึ่งหนึ่งสองสามโอ้ยต้มเดี๋ยวไปเบื้องเบื้องนะเขาเบื้องมันดมเบิดเนาะพี่น้องแดี่ยวบนมือมันซุกแง่แง่มันพิมพ์จะเสียออกมาเกี่ยวเกี่ยวให้ตัวมันดมนะเด้ให้ตัวมันยืนกับปลาใบเพิ่นตัดขึ้นเก่าเนาะเดิมละเดิมสิแดีวออกมาคู่มือเราวบบนี้เพราะว่า เขากระเดื่มซสุกแล้เด้ตัวมันยืนเพิ่งกระตัดน้ำตัวมันลมหลบแม่น้ำกิ้งกระห่าดอเกี่ยวแล้วปาท,ทิโตาน้ำลายอีดิอะไรปม้วหนันะมันลุดออกจาก,าก,กอันระ้าอังโต๊กละดุกเลยขาให้นี่ดมคักลดมแน่ โดดบังมือพายุมากนี่มั้งฮ่าือแต่ละปีนี่ให้นี่บราณใ่พอดีเลยนี่พี่น้องเป็นเขาที่แบบว่าสีใบกับสิเกี่ยวกับขนะี้ขะาอันนั้นสิทิมกับเสียรายให้นี่ได้แต่ว่าปีนี้งามอยู่เด้อชมกันาบานเนาะน้งพี่น้องขากี้ี้เขาไอโอนปีนี่ สมกับเพิ่นแบบว่าดำดิดำไรเนาะบมปาพอดีอยู่แต่นะแต่ละมือแบบว่าดำไรกับเขาเป็นพิเศษหนามพุยเบึ่งแบบว่าละเอียดดีนะดีใจน้าเพิ่นอยูเขาเพิ่นงามได้เจ็ดเปดซิบกะดีใจน้ำเพิ่นนะนานรลอยแหงดีเนาะ hai nhìn ngạm phột thêm nà phột mân đụng phía đông nè mân tổng đầy kèo áo nó hẳn mân mất thật là phía đông đập mân nhanh kèo vô huộng nhảy hay nè cạo huộng nhảy nó tại bà nạ vẫn nhanh lái Hãy subscribe cho cây Ghiền cây Gõ Để không bỏ cây những video hấp dẫn cây cây

ได้จ็คโตเฮ้ย่อไรบออรนคนะได้ค่ี่ไแจโตมเห็นมเห็นอ๋อค่ะค่ะวานตาว่าคุ่วายสิไปจุป๊บมันจะได้ฝูดจุ๊บล่ะฝูวายเออพ่อพ,อพอ่ว่างว่างวางเป็นทหารไปไปให้มันไปหาเมยมันได้ไ

เอาอุ้มลงแน่พูนี่ชอบโดดขามติดดเออได้ยูพูนี้ไก่เนื้อไอ้นี่มันหลอดออกแน่เลยมอเรีนมัเรียนมาเรมันมอเรีนมอเรีนโน้โน้โน้จะสื่อว่าอาหารใหม่บ่คือ โอ้ยท่านเบิดสีเดียวมันอยู่นี่ป่นแม่มันเดียวเองก่นแม่เดี่ยวนี่บอกเลยอยู่หน้าเอ้ยอยู่บ้านก็คือจังบเห็นไข่เห็นแขนนะเนาะอะไรเงี้ยเมื่อจบแ้วตัวนี้ก็ปะปะเมื่อจบเนี้ยใครอันนี้มาตอจบปะ มาหนึ่งเข่าแล้วมันอีคำใดอ่าอปันกันกระเบื่อคนอนโนยเออไปโอ้ด่าเฮ้ยมึงเรียหัวอาหารเช้าไเด้เจ้าหนวโอ้ไฟเกลือนี่ไก่้ไฟเกลือนี่ฮะเจ้าหนวอโอ้เก่งนนเงนาะบ่เฮ้ยโอ้อิดาเก่งเว้ย<า>อะ มากินยามันไปอย่าไปไก่มันให้มันกินไปถ้าสิมือกันน่าเหมืนนี้นะเพราะว่าคำแดงถ้าสิม้าห้าหนึ่งเขาปไปดอนจนเราเปิดกเมื่อได้ไหมแต่เป็นง่อยผู้เลยน,น,นินนะเฮ้ยไก่อันนี้ใหม่ๆป้าป้ายล่างล่างไปล่างก็ไปโอ้โหจีเดียนไปด่า,า,ดาอังเสร็จเดี๋ยวไหน โอ้บอนด่างคัก้ยบอนดาอีดาคักเว้ยรนล่างล่างซื้อช้อมือคักเราหนามนะยาเดินไาอาบ้นะอาจะได้อาบน้มาบางอย่างนี่นะรับออกมามือนาจัมาอาบโดถ้าเสียอาไปอาเาเลยปเมื่อไ อ่ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปเลยกรสซั่มหลังทีนี่ผักก้าวหลาเป็นการเด้อผักกระไหลกระแซงกระติดตามเ่อเป็นเจ้าแม่ใจแห่งแรงทิ้งน่าเลิศขับไปดีเอ้ยขับใจปา่าดูดยอีหยังไปหยังมาถ่ายคลิปอยู่นี่ถ่ายคลิปอีหยังล่ะถ่ายคลิปอย่าง,าอ,างอ่ะปิดคลิปให้แม่ สบายดีสบายดีขอบใจป่าดุงปะเมือ่อป่าลูกปะ